สวัสดียามเช้าทุกๆคนครับ วันนี้เช้าแล้วไปดูวิวดูบรรยากาศกันดีกว่าครับวันนี้ตื่นแต่เช้าเดี๋ยวไปดูวิวดีกว่า